สวัสดีนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะสำหรับโค้งแรกหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 2564 วันนี้ก็จะนำแนวทางเด่นแนวทางที่ผลงานดีเยี่ยมนะคะ มาแชร์ให้ท่านผู้ชมเช่นเคย ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ถูกรางวัล 272 และ 18 ล่างนะคะ ก่อนจะชมตัวเลขนะคะ ก็ขอกำลังใจจากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางในคลิปต่อๆไป มาชมผลงานแรกกันเลยค่ะ ชุดแรกซื้อรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ ของแอดคนคอหวยนะคะท่านผู้ชม คนคอหวยนะคะในงวดวันที่ 2 พฤษภาคมก็วงให้นะคะ 4 คู่ก็เข้าไปที่ตัวกลับนะคะ 18 นะคะ ก็วงให้ที่ 81 นะคะท่านผู้ชมก็ให้วิ่งที่ 1 ตัวเดียว และงวดวันที่ 16 พฤษภาคม ก็ให้มาแล้ววิ่ง 6 ตัวเดียว ชุดเต็มนะคะก็มี 60 61 62 50 51 52 20 21 22 96 และ 76 นะคะ ก็จะวงให้ 4 หางนะคะ ก็มี 60 51 22 และ 96 ขอขอบคุณข้อมูลของคนคอหวยนะคะ และแนวทางต่อมาก็เป็นของแอดกุยเซราะกราวนะคะ ผลงานก็เข้าติดๆเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชม เข้าไปที่ 2 ตัวบนนะคะ 72 นะคะท่านผู้ชม และงวดนี้ก็ได้ให้มาแล้วเช่นเดียวกันนะคะ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม ก็ฟังชุด 3 ตัวกันก่อนนะคะ 760 706 269 562 616 486 768 041 097 094 และชุด 2 ตัว 60 06 69 62 16 86 68 41 และ 97 ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลกุยเซราะกราวนะคะท่านผู้ชม ถ้าชื่นชอบก็รีบจับจองลอตเตอรี่ไว้กันเลยนะคะท่านผู้ชม แนวทางก็ผลงานดีนะคะของแอดกุยเซราะกราว ก็ไปชมแนวทางกันต่อนะคะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็แนวทางอาจารย์เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะเป็นคลิปแรกของงวดวันที่ 16 นะคะ แนวทางต่อไปนะคะก็เป็นของลือลั่นสนั่นเมืองนะคะ นี่เป็นชุด 3 ตัวล่างนะคะท่านผู้ชมก็วงให้ 18 นะคะ ก็ให้เน้นล่าง 3 หางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมก็เข้าไปที่ 18 เต็มๆนะคะไม่ต้องกลับ และชุด 3 หางนะคะท่านผู้ชม ล่างเน้นๆนะคะก็มี 35 38 39 นะคะท่านผู้ชม ยังไงชุดนี้ก็ชมเป็นแนวทางก่อนนะคะท่านผู้ชม ก็ไม่แน่ใจเช่นเดียวกันนะคะว่าลือลั่นสนั่นเมืองชุดนี้เป็นของแท้หรือเปล่านะคะก็รอชมต่อไปนะคะท่านผู้ชม และแนวทางต่อไปเป็นของแอดทีปนะคะท่านผู้ชมงวดวันที่ 2 ก็ให้มา 81 นะคะก็เข้าไปที่ตัวกลับนะคะแล้วแต่ดวงนะคะงวดวันที่ 16 นะคะมาชมกันต่อค่ะชุด 3 ตัวตรง 596 926 ชุด 2 ตัว 59 96 56 26 และ 92 นะคะถ้าชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เลยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าโค้งแรกนะคะผลรางวัลเพิ่งจะประกาศไปเมื่อวานนี้เองนะคะท่านผู้ชมก็ผลงานดีเยี่ยมเช่นเดียวกันนะคะก็ไปชมแนวทางกันต่อค่ะเป็นแนวทางเสือตกถังพลังเงินดีนะคะก็ให้เด่นที่ 1 นะคะผลรางวัลก็ไปออกที่ตัวระวังนะคะระวังเบิ้ลหามนั่นเองนะคะก็ไปตรงที่722นะคะท่านผู้ชม ก็แนวทางงวดวันที่ 16 พฤษภาคมก็มาแล้ว เสือตกถังพลังเงินดี ให้เด่น 6 รอง 4 ชุด 3 ตัวตรง 945 946 049 076 679 174 175 096 ชุด 2 ตัว 45 46 96 49 76 54 74 79 94 69 75 47 ระวังเบิ้ลหาม 944 166 11 44 66 และ 77 นะคะท่านผู้ชม ถ้าชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ใครที่ติดตามผลงานเสือตกถังพลังเงินดี ก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะ ถ้าชอบก็จัดนะคะท่านผู้ชม ถ้าขัดก็เลื่อนผ่านนะคะ ทางช่องนำมาแชร์เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ และแนวทางต่อไปเลขบอกลาภ งวดประจำวันที่ 16 นะคะ คู่รวย 013 137 374 435 คู่เด่นชุด 2 ตัว 01 03 07 13 15 17 33 34 37 43 45 และ 47 ก็เด่นที่ 0 1 และ 3 นะคะท่านผู้ชม เน้นๆชุด 2 ตัว ก็มี 03 17 33 และ 47 นะคะ เน้นชุด 2 ตัวให้ 4 หาง สำหรับชุด 3 ตัวเน้น 013 และ 374 ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเลขบอกลาภด้วยนะคะ แนวทางสุดท้ายนะคะก็เป็นหวยไทยเลย หวยยายแล หวยเงินเทวดาใบส้มในตำนานนะคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็เข้าทั้งบนและล่างเลยนะคะท่านผู้ชม 18 และ 72 นะคะ ก็มาตามกันต่องวดวันที่ 16 ยายแลก็ให้เด่นที่ 6 รอง 5 ชุด 2 ตัว 51 17 75 61 62 52 56 68 85 และ 15 ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะคะท่านผู้ชม ถ้าชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ผลงานของยายแลดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลยายแลด้วยนะคะ